คุยด้วยนะ บลูเบล
บูมบายา ยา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  เห็นเลยเมื่อกี้ตุ๊
ตัวนึงอยู่ข้างบน
ตัวนึงอยู่ข้างล่าง
ตัวอยู่ข้างล่าง
เตียงสองชั้นไง ไม่รู้เหรอ
บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ทุกคน
บูมบายายาซีโกปัส
นี่หยิบให้หน่อย สายชาร์จ
อะไร
He's so sweet For dance for star for star.
อะไรอ่ะ
เขาเรียนภาษาจงภาษาจีนกันมึงรู้เรื่องมั้งไหมในวันศุกร์อะ
รู้ก็ที่ฟังคลิปไปไงแล้วก็ทำใบงานน่ะที่ครูส่งรูปใบงานมาให้แล้วหนูก็ทำอ่ะ
แต่ที่คุยกับครูนี่ไม่ได้มีอะไรเลยนะ
ก็ครู
แต่ผู้ปกครองเขาบอกของใครอ่ะเขาเข้ากรุงเทพเขาไม่ได้บังคับลูกอ่ะ
ก็ใช่ไงก็อันนั้นอ่ะของภาษาจีนที่เขาไม่ได้ทำ
แล้วของเธอทำอยู่ไหน ไม่เห็นเธอฟังแต่ภาษาอังกฤษแล้วก็ฟังซ้ำด้วยนะฟังซ้ำแล้วซ้ำอีก ฉันยังจำได้อะ เดี๋ยวจะให้ไปอยู่บ้านอาอูด เออเออหา